อาหารเช้าวันนี้ง่ายๆเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็หลังจากเริ่มต้นวันด้วยอาหารเช้านะ เราก็จะพาตัวแสบตัวนี้ ไปหาคุณหมอ ใครจะไปหาคุณหมอคะ ไปหาคุณหมอไหมลูก ไม่ใช่กิน หาคุณหมอ ไม่มองกล้องด้วยเขิน มีการเขินกล้อง
มาส่งขนมให้ลูกค้าคนแรกค่ะ
ไปส่งขนมที่ที่สองกัน
หน้าตาขนมของลูกค้าคนที่สองค่ะ จำได้ไหมคะว่าคุณแนนซี่เคยออกเทปสมัยอุ้มเป็นเด็กๆอุ้มกรี๊ดมากเลย ก่อนจะไปต้องแวะร้านนี้เลย น้ำมะพร้าว ยี่ห้อนี้อร่อยมากเลยนะคะ สูตรที่อุ้มกินเป็นสูตรไม่ใส่น้ำตาล
นี่คือคอนเซปต์ของการกินน้ำลูบท้องนะคะ ถึง Central World แล้ว เดี๋ยววันนี้พามากินอาหารมังสวิรัติอีกแล้ว ไม่รู้ทำไมถ่ายวิดีโอทีไรก็มังสวิรัติทุกทีเลย แต่เดี๋ยววันนี้พามากินร้านอื่นนะคะ อันนี้มีเป็น section เมนูมังสวิรัติเลยนะคะ
อันนี้เป็นผัดผักบุ้งค่ะ ส่วนอันนี้เป็นแกงเขียวหวานมังสวิรัติ
แกงเขียวหวานมังสวิรัตินะคะ ที่นี่เขาก็ใส่มาใส่เป็น อันนี้เป็นฟักทองมาให้นะคะ แล้วก็มีเป็น เป็นเหมือนเนื้อไก่มังสวิรัติมาให้นะคะ
และที่ขาดไม่ได้ไข่เจียว ที่ต้องเสิร์ฟคู่กับซอสพริกศรีราชา และอุ้มทานกับข้าวกล้องค่ะ สำหรับขนมวันนี้อุ้มกินเป็นขนมครกข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่จากร้านแม่ศรีเรือนค่ะ ชอบมากๆเลย
ได้มาแล้ว อันนี้เราก็จะกินโชว์สร้างความอยาก ร้อนมากค่ะ
และนี่คือหน้าตาของขนมของลูกค้าคนสุดท้ายนะคะ
จบวันด้วยการกินกาแฟเหมือนเดิม เราก็จะมาหามื้อเย็นกัน
ที่ร้านวราพรซาลาเปา มีซาลาเปาไส้ผัก ซึ่งมันเป็นไส้เจ ทานมังสวิรัติก็สามารถทานได้ค่ะ
และแล้วนี่ก็จะกลายเป็นมื้อเย็นของอุ้มนะคะซาลาเปาไส้ผัก อันนี้คือไส้ทะลักออกมาแล้ว
สุดท้ายนี้อุ้มขอขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามชมจนจบคลิปนะคะ